ทำความรู้จักสายวาดถามมาตอบไป งั้นเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรหรอ
Noe.
นามปากกาล่ะ
C.
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
Sibsong B.
จริงจังมากี่ปีแล้ว
Ha B.
อายุล่ะ
Sib C B.
สีที่ชอบล่ะ
C Moi.
แอปวาดรูปล่ะ
Ibis Paint Et.
ช่องไม่ติไหม
May Koi Cho.
จุดเด่นของรูป
Ha.
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมง หรอ
Common Nung Thung Ha Sib Na.
ลงมาที่ไหน
Facebook, Instagram,
เม้นให้คนอื่น
Wow Mep Jang.
ขอบคุณคนชม
Ah, thank you.
ธีมที่ชอบวาด
Anime half Korean.
แรงบันดาลใจ
P. Jane.
ไฟในการวาด
May Koi Me.
ถนัดวาดแนวไหน
Furry and anime.
ออลิชื่อ
Umami.
มาสคอตชื่อ
Bello.
มียูเมะไหม
What is Yumi?
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
Narek.
อุปกรณ์ที่ใช้
Touch screen.
มือข้างที่ถนัด
A.
พอใจกับงานไหม
A.
วาดรูปเหนื่อยไหม
Mag Mag.
เกมหรือวาดรูป
Ang Sung.
เพลงที่ชอบฟัง
Welcome to the
ไม่ชอบอะไร
Ki Ying.
ไอดอลในดวงใจ
Ha.
และความฝันล่ะคะ
VTuber artist.
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
คุณที่มารับชมคลิปนี้นะคะหวังว่าจะชอบกันยังไงก็ติดตามผลงานซีได้นะคะ ช่องทางตามนี้วันนี้ซีต้องไปละบ๊ายบาย